Everest Titanium Plus Bi-Turbo สิบ เอ ที สี่คูณสอง คันนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นนะเดือนนี้นะคะ เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ จากปกตินะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ตอนนี้ก็เป็นโปรโมชั่นที่สุดคุ้มมากๆเลยสำหรับท่านไหนนะคะ ที่กำลังตามหารถครอบครัวขนาดใหญ่ เจ็ด ที่นั่งนะคะสำหรับรุ่น Everest Titanium ขับ สอง รุ่นนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องหมวยจะพามาชมนะคะสำหรับรถในรุ่นนี้นะคะ ว่ามีออปชันมีเทคโนโลยีอะไรน่าสนใจกันบ้างมาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นชุดแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ได้ของกระจังหน้า Landon One เลยค่ะทำสีเป็นดำเงานะคะ เพื่อให้ตัดกับสีตัวรถได้อย่างหล่อลงตัวมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของชุดสเกิร์ตนะคะ ชุดกันเจาะครอบกันชนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นของ Victor เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็ทำสีดำตัดกับสีขาวหล่อลงตัวมากๆเลยค่ะ มีการเว้นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวกล้องด้านหน้าและในส่วนของไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะสำหรับชุดแต่งนะคะ เท่ากับว่าตัวเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกและกล้องด้านหน้าเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานนะคะ ได้ปกติเหมือนเดิมเลยค่ะ และสำหรับไฟหน้านะคะ ก็มาพร้อมกับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daylight Time ที่เป็นรูปแบบ C-Cam นะคะ แอล อี ดี เลยค่ะ ตัวนี้ก็โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆ ใส่เพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบไฟด้านหน้าเพื่อเพิ่มความดุดันให้กับตัวไฟด้านหน้าคมเข้มมากยิ่งขึ้นนะคะประหนึ่งเหมือนผู้หญิงเขียนคิ้วเขียนขอบตานั่นแหละค่ะนะคะทำให้ด้านหน้าดูหล่ออย่างนั้นเลยนะนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็ช่วยในเรื่องของการเตือนการชนด้านหน้าค่ะตรวจจับคนนั้นข้ามถนนนะคะแล้วก็การช่วยเบรกอัตโนมัติด้วยนะมาต่อกันที่ด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างตัวนี้ใส่มาหล่อๆกับคิ้วซุ้มล้อนะคะ ขนาดอยู่ประมาณสามนิ้วค่ะเป็นสีดำเงาเชื่อมมากับตัวชุดครอบกันชนด้านหน้าเลยนะคะหล่อๆแบบนี้ค่ะและตามด้วยล้อแม็กนะคะตัวนี้ใส่เป็นล้อของ อ่าล้อแม็กนะคะใส่ยางของกู๊ดเยียร์ค่ะขนาดยางนะคะจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ล้อแม็กขอบยี่สิบ ทำสีเป็น two-tone แบบนี้เลยนะคะสีบรอนซ์เงินตัดกับสีเทาแบบนี้ค่ะได้ดิสเบรกมาทั้งสี่ล้อเลยนะคะแล้วก็ด้านหน้าก็เป็นคอยสปริงนะคะพร้อมกับปีกนกค่ะช่วยปรับมุมองศาการหักเลี้ยวนะคะเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ให้กับคุณลูกค้าในทุกทางที่เดินทางเลยค่ะ เพิ่มเติมนะคะในส่วนของตัวยางและล้อนะคะตัวนี้ค่ะก็จะเป็นยางของ เอช ที นะคะเพิ่มความนุ่มนะคะแล้วก็ความเงียบ เหมาะสำหรับขับในพื้นผิวดำนะคะตัวนี้ก็ให้ความนุ่มนวลมากๆนะคะขณะการขับขี่อยู่แต่ถ้าท่านใดนะคะต้องการความเท่หรือว่าไปออฟโรดนะคะความซิ่งมากยิ่งขึ้นหมวยก็จะแนะนำเป็นตัวยาง เอ ที หรือว่าเป็นยาง เอ็ม ที ก็ได้ค่ะเพื่อเพิ่มความ ออฟโรดให้กับคุณลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ มาต่อกันค่ะสำหรับหูกระจกด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมเพิ่มความหรูหราพรีเมียมให้กับตัวรถค่ะ สามารถปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้จากประตูฝั่งคนขับเลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ตัวนี้มีมุมองศา Bird Eye View นะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ เวลาลูกค้านะคะไปออฟโรดนะคะ ก็จะมองเห็นสิ่งของด้านล่างนะคะ ที่กีดขวางอยู่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลย ผู้หญิงขับก็ดีค่ะ ผู้ชายขับก็ง่ายเลยนะคะ และในส่วนหัวกระจกไฟเลี้ยวนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย แล้วก็ยังมีสัญญาณเตือน blind spot ด้วยค่ะนะคะ ตัวนี้ก็เตือนเวลามีรถแทรกมาจากทางด้านข้างตัวรถนั่นเองค่ะ ต่อกันที่นะคะ ตัวนี้จะมีการ wrap สีนะคะ จะ wrap เป็นสีดำครึ่งหนึ่งนะคะ wrap ตั้งแต่ด้านหน้าเลย จนมาถึงตรงนี้เลยนะคะ ประตูท้ายนะคะ ตัดกับสีขาวนะคะ ได้อย่างหล่อลงตัวมากๆ น้องหมวยขอตั้งชื่อว่าเป็นพี่แพนด้าละกันนะคะ ขาวดำแบบนี้ค่ะ หล่อน่ารักมากๆเลยนะคะ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกอย่างดีติดตั้งให้เรียบร้อย สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ค่ะว่าต้องการความเป็นส่วนตัวมากน้อยแค่ไหนนะคะนี่คนภายนอกจะมองไม่เห็นคนด้านในนะคะ ส่วนด้านในเนี่ยมองออกมาทัศนวิสัยด้านหน้า ในการขับขี่คือดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งของศูนย์ให้เลยค่ะนะคะ มาถึงที่ตัวราวหลังคานะคะ ตัวนี้ติดคู่ตัวโรงงานมาอยู่แล้ว จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ติดกับตัวหลังคามาเลยนะคะ ก็ ไม่ได้ wrap สีนะคะ เพื่อที่จะให้มันตัดกันนะคะ มีมิติมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ หรือว่าถ้าท่านใดต้องการ wrap ให้มันดำล้วนหมดเลยก็สามารถแจ้งได้เช่นเดียวกันนะคะ เบ้ารองมือจับติดให้แล้วนะคะ นอกจากหล่อแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์อีกด้วยนะคะกันรอยขีดข่วนแล้วก็กันรอยเครื่องประดับนะคะ จะไปขูดกับตัวรถตัวนี้ก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกุญแจ ในรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นกุญแจ smart keyless นะคะ มีกุญแจอยู่ใกล้ตัวค่ะ ก็ไม่ต้องล้วงหาให้ยุ่งยากเลยนะคะ เพียงแค่ทำการสอดนะคะ เพื่อทำการปลดล็อกรถค่ะ แล้วก็ทำการแตะนะคะ เพื่อเป็นการล็อกรถนะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายมากๆเลยนะ มาต่อกันที่ด้านท้ายกันบ้างค่ะ ตัวนี้ฝาถังน้ำมันนะคะ ลูกค้าสามารถ ปลดล็อกนะคะ ได้จากประตูฝั่งคนขับเลย แล้วก็ให้เด็กปั๊มเนี่ยเปิดนะคะ ในส่วนของปั๊มน้ำส่วนของฝาถังตรงนี้ แล้วก็เติมน้ำมันได้เลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นยูโรไฟค่ะ มีน้ำยา AdBlue นะคะ เติมให้เรียบร้อยด้วย เวลาเติมก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ AdBlue จะเป็นสีฟ้าค่ะ ถ้าน้ำมันก็จะเป็นฝาสีดำแบบนี้นะคะ อย่าเติมผิดนะ เติมผิดมางานเข้าเลย <laughs> มาต่อกันที่ตัวด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับไฟท้ายก่อนเลยค่ะ ตัวนี้เป็น signature ของไฟท้ายเลยนะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะ ก็สวยหล่อมากๆเลย แล้วก็ตรงด้านท้ายนะคะ ก็จะมีตัวอักษรคำว่า Everest นะ ติดคู่ตัวโรงงานมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้มองเห็นได้อย่างชัดเจน มองเห็นมุมองศาการหักเลี้ยวพวงมาลัยนะคะ ขึ้นโจเออขึ้นโชว์นะคะ บนหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาดใหญ่ของเราเลย ผู้หญิงขับก็ขับง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยน้องหมวยขับเองขับมาแล้วนะคะ เห็นชัดเจนเห็นทุกมุมมองในการขับขี่เลยนะคะก็ลองดูนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายตัวนี้นะคะ มีตัวหนังสืออะคริลิกนะคะคำว่าไทเทเนียมสีโครเมียมติดมาให้จากโรงงานอยู่แล้ว ด้านท้ายก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านท้ายถึง สี่ จุดนะคะ ช่วยในเรื่องของการเตือนขณะถอยจอดเตือนออกจากช่องจอดนั่นนั่นเองค่ะ ตามด้วยชุดแต่งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งของ Victor นั่นเองนะคะ ชุดแต่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นท่อหยักแบบนี้เลยนะคะทำสีโครเมียมเนาะแล้วก็ในส่วนของชุดแต่งเนี่ยก็จะทำสีดำตัดกับสีขาวนะคะ มีการเว้นเซ็นเซอร์ เว้นไฟด้านล่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เท่ากับว่าเซ็นเซอร์อะไรนี้ก็ใช้งานได้ปกติไม่ได้ไปปลดบังนะคะ ประตูท้ายลืมบอกไปว่าประตูท้ายตัวนี้ก็เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะคะ กดตรงนี้ค่ะ นี่ ใช้งานง่าย ๆนะคะ กดทีเดียวเบามากนะคะ แล้วเวลาปิดก็แค่ กดปุ่มตรงนี้ ก็ไม่ต้องกลัวหนีบเลย <laughs> นี่เห็นไหมคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะกันหนีบให้ด้วยปลอดภัยนะคะ เวลาหนีบหนีบเบามากไม่ได้เจ็บเลยนะ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นไปอยู่ตำแหน่งเดิมของมันเองนะคะ มาดูกันที่ภายในกันบ้างค่ะ อันนี้ที่เห็นอยู่นะคะ จะเป็นอุปกรณ์เดิมค่ะ ที่เราถอดออกมานะคะแล้วก็คืนให้กับคุณลูกค้าไป แล้วสังเกตว่าแถวสามเนี่ยเห็นไหมคะ จะสามารถปรับเป็นแนวราบนะคะ สามารถขนของวางของเนี่ยได้มากขึ้นอีกด้วยนะ ตัวนี้แถวสามจะเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ค่ะ กดขึ้นลงนะคะ จะแบ่งเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะคะ แบ่งครึ่งเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องหมวยจะพาไปชมภายในกันบ้างนะคะ ว่าหล่อพรีเมียมแค่ไหนเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากแถวสองก่อนเลยนะคะนี่ สำหรับแถวสองนะคะ ให้ความกว้างขวางนั่งสบายมากๆนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะนะคะ จะแบ่งโซนเป็นอ่าสี่สิบ หกสิบ นั่นเองนะคะ เวลาพับขึ้นลงเนี่ยง่ายๆเลย ลูกค้าสังเกตจากตรงนี้ค่ะนี่ ตรงนี้ตรงบ่านะคะ เวลาจะขึ้นไปแถวสามตรงนี้จะมีสลักนะคะ ลูกค้าดึงขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ดันไปข้างหน้าค่ะ เท่านี้นะคะเราก็สามารถ เหยียบปีนขึ้นได้อย่างสบายเลยนะคะ ไปแถวสามถ้าไม่ใช้ก็ ดึงดึงออกมานะคะ ให้มันดังกึกแบบนี้อ่านะเราก็จะมีที่วางแก้วให้เรียบร้อยค่ะ มีแอร์หลังนะคะ มีปลั๊กใส่ชาร์จ Type C ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จแบตสำหรับผู้โดยสารตอนสองด้วย แล้วที่สังเกตเห็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นพรม ห้า ดี นะคะพรม ห้า ดี สีดำตัดเดินได้สีน้ำเงินแบบนี้หล่อๆเลยจ้า ถ้าใครต้องการเป็นแบบพรม ห้า ดี สีอะไร หรือว่าอยากได้เป็นผ้ายางปูพื้นของแท้จากฟอร์ดก็สามารถแจ้งได้เช่นเดียวกันนะคะ มาต่อกันที่ด้านหน้ากันบ้างค่ะ ตัวนี้เบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางคู่หน้าไปเลยค่ะ เบาะสีดำนะคะ เดินได้สีดำแบบนี้ค่ะ ใช้งานได้สะดวกสบายดูแลทำความสะอาดได้ดีมาก มาที่คอนโซลกันบ้างเป็นสีดำพวงมาลัยสีพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ซึ่งด้านซ้ายพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีทั้งปุ่ม Adaptive Cruise Control Stop and Go นะคะ Lane Keeping ตัวรักษารถให้อยู่ในช่องทาง แล้วก็ตัวเว้นระยะห่างจากคันข้างหน้า ตัว limit ควบคุมความเร็ว ปุ่มพวกนี้นะคะอยู่ด้านซ้ายพวงมาลัยค่ะ สามารถกดใช้งานสั่งการได้เลยนะคะ ด้านขวาก็เป็นปุ่มควบคุมในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองนะ ตัวนี้เป็นปุ่ม push start ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยที่วางแก้วนะคะ ในส่วนของคอนโซลมีให้ทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งด้านข้างคนขับเลยค่ะ ไม่ใช้งานก็สามารถเก็บไปแบบนี้ได้เลยนะคะ มาดูกันที่หน้าปัดเรือนไมล์กันบ้าง ตัวนี้จะเป็นตัวไทเทเนียมขับสองเนาะก็ได้หน้าปัดเรือนไมล์ที่แบบเต็มเต็มจอแบบนี้เลยนะคะ แสดงผลเป็นดิจิตอลค่ะ ขยับมาจะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ ขนาดใหญ่เลยค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะคะตัวนี้ก็ดู Google Map ได้ค่ะ แล้วก็กล้องแสดงผล สามร้อยหกสิบ องศาจะมาแสดงผลบนหน้าจอนี้นะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนเลย ถัดมาค่ะจะเป็นแอร์แยกซ้ายขวาอิสระนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสายชาร์จ Type C ยู เอส บี แล้วก็ Wireless Charger รองรับทุกรุ่นเลยนะคะ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ มีบวกลบอยู่ด้านข้างเกียร์ค่ะ เบรกมือไฟฟ้ามามาพร้อมกับ auto brake hold นะคะ แล้วก็มี i Start Stop ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในรุ่นนี้ขับ สอง มีทั้งหมด สี่ โหมดการขับขี่นะคะ สามารถเลือกใช้จากปุ่มตรงนี้ได้เลย ถัดมาด้านบนกันค่ะสำหรับในรุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าพาครอบครัวไปเที่ยวได้เลยค่ะ ตัวนี้จะมี panoramic moonroof นะคะ สามารถเปิดรับบรรยากาศรับลมชมวิวได้เลยนะคะ ไปนอนกลางตรงกลางเต็นท์ได้นะคะ ชมชมดาวได้เลยค่ะนะคะ ก็ ของมันต้องมีนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจในรุ่นของ Ford Everest Titanium Plus Bi-Turbo สี่คูณสอง รุ่นนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ค่ะ ให้พละกำลังแรงม้านะคะ สูงถึง สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร ใครอยากได้คันนี้ติดต่อหาน้องหมวยได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า ค่ะ หรือว่าจะ add คิว อาร์ code ด้านหน้านะคะ มาจองรถกับน้องหมวยได้เลยนะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะคะ น้องหมวยมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านค่ะ หรือว่าจะมีบริการจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหน โทรเข้ามาหาน้องหมวยได้เลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ที่ใครยังไม่ได้กด subscribe ผ่านเพิ่งผ่านมาเห็นยังไงน้องหมวยฝากกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องหมวยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย